ผมเบื่อการเมืองที่ชอบอ้างประชาชน ถึงเวลาเข้ามาหาประโยชน์ มาเล่นการเมือง แต่ไม่เคยคิดแก้ไขปัญหาประชาชนอย่างแท้จริง สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายคนรู้สึกเหมือนผมครับ เบื่อการเมือง เบื่อนักการเมือง ผมก็เหมือนกันครับ แต่เราหนีการเมืองไม่พ้น ผมเบื่อการเมืองที่ชอบอ้างประชาชน ถึงเวลาเข้ามาหาประโยชน์ มาเล่นการเมือง แต่ไม่เคยคิดแก้ไขปัญหาประชาชนอย่างแท้จริง ผมจึงทำพรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นมาครับ ผมมั่นใจว่า 2 ปีที่ผ่านมาผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่า ผมและพรรครวมไทยสร้างชาติ เราเข้ามาทำงานการเมืองให้กับประเทศชาติอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในส่วนที่ผมรับผิดชอบด้านพลังงาน ผมพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างสุดความสามารถ 2 ปีที่ผ่านมา ผมมีแต่ลดค่าไฟครับ และไม่เคยขึ้นค่าแก๊สให้กับพี่น้องประชาชนเลย และกำลังจะกำกับดูแลควบคุมราคาน้ำมันไม่ให้ขึ้นเป็นรายวันอีก ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แต่ต้องสู้และทำจริงโดยไม่สนใจประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ผมขอถือโอกาสนี้ครับ เชิญชวนทุกท่านที่มีความคิดมีความตั้งใจเหมือนผมและพรรครวมไทยสร้างชาติ มาร่วมทำงานด้วยกันครับ ท่านสามารถทำได้ 2 วิธีครับ คือ 1. มาสมัครด้วยตนเองที่พรรครวมไทยสร้างชาติ เลขที่ 35/3 ซอยอารี 5 ถนนพหลโยธินครับ อีกวิธีก็คือกรอกใบสมัครในลิงก์ข้างล่างนี้ครับ ขอบคุณครับ